งรถเข้าไปเลย
ก็เดี๋ยวดูถ้าเกิดว่าทำไว้หน้าแล้วรอรอหน้าฝนรอหน้าฝนปีหน้าใช่ไหมน้ำเนี่ย
โยนลงไปเลยครับ คือแม่นใช่หรอ
หรือยังไง
เอ่อได้ครับทำคือทำ
เนี่ยเนี่ย สมมติว่าทำทำตอนนี้
เงยหน้าขึ้นเงยหน้าขึ้นก่อน
แล้วทีนี้ น้ำแห้งไปแล้วรอปีหน้าใช่ไหมน้ำ
เมื่อเราได้ช่องว่างแล้วเราก็เอา
แต่คราวนี้ถ้าทำเราทำทั่วไปเนี่ย เราทำแค่ประมาณสักเมตรห้าสิบก็ได้
เอาหินลงก่อน เพื่อจะล็อกกับ
ถ้าถ้าอยู่ไร่มันคงลึกกว่านั้น
ไอ้ปกติแล้วตรงนี้น่าจะเจาะรูเนาะ
ก็เราเราแต่เราทำบ่อคล้ายๆเหมือนทำบ่อเล็กๆเอาไว้เยอะๆคือใช้บ่อเล็กมันก็เก็บน้ำไปได้เยอะ
อ่า ครับ ปกติแล้วตรงนี้เราต้องคว้านรูนะครับ รูไว้เพื่อให้ให้ให้อากาศไหลออก
อืม ดัน
ไม่เราเออคือเราเรา
มีอากาศไหลออก
ใส่เข้าไปในนี้แล้วก็ เราจะกดไปในดินใช่ไหม
อ่า
คราวนี้มันท่ออากาศมันก็จะไหลมา แต่ถ้าถ้าใจดีเราก็เจาะไปเจาะเป็นรูพรุนให้ให้อากาศมันสามารถออกมาด้านข้างได้ด้วยนะครับ
เจาะเป็นรูเป็นรูพุนไว้ให้อากาศมันออกมาเวลาน้ำลงไปปั๊บอากาศก็จะออกมาปากท่อแทน
อืม คือคือจริงๆก็คือมันก็คือท่ออากาศนั่นแหละเราจะทำไงให้อากาศออกได้
เอาเอาเอาหินลงไปก่อน ปกติเราไม่เจาะเนี่ยเราก็ต้องเอาวางไว้บนหินเพื่อให้ไม่ให้มันติดกับดิน
จะวาง
นี่ไว้ข้างบน
เฮ้ยอย่าลงนะครับกลัวขึ้นไม่ได้
อุ้ย วางวางแล้วก็จะ
เอาวางบนหิน นี่จริงถ้าทางการเจาะใช่ไหมครับ
ครับเจาะครับเพราะเจาะมันอากาศจะจะไหลได้ดีกว่า
คือถ้าทำดีๆเราก็จะเบิดลงค่อยๆไปเรียงเรียงแล้วก็สร้างเป็นชั้นทีละชั้นทีละชั้นข้างในอะ
เบาๆเบาๆ
เอาลูกออกแล้วทอง ฮะ เห็นแล้วเห็นแล้วทฤษฎี หัวสมองจำเป๊ะ นะ
เริ่มทำนี้บ้างมันจะละเอียดตรงกลาง
สังเกตเนี่ย
เอาฝั่ง
ยกถุงมาเลยค่ะ น้ำอ่ะเทโลด
มันจะพอไหมเนี่ย ถ้าน้ำไม่พอก็น้ำสลับหินก็ได้ครับไม่เป็นไร หินใหญ่หรือขวดน้ำก็ได้ครับไว้รอบนอกทั้งหมดเลย ถ้าใครมีขวดเบียร์หรือขวดเหล้าอะไรก็ใส่ลงไปข้างในได้นะครับแล้วก็ขวดน้ำตาม
ต้องต้องตอกก่อนแต่ให้แตกก่อนไหม
ไม่ให้แตกครับไม่ให้แตกเพราะเราต้องการอากาศให้ให้น้ำเข้าไปอยู่ในขวด ต้องการให้น้ำเข้าไปอยู่ในขวดนั้นครับ
ข้อสอบเขาบอกว่าต้องตีขวดแตกไหมนี่ผิดนะ
ผิดค่ะ แต่ว่าต้องกินให้หมดไหมถูกต้องค่ะ
โอเคเยี่ยม
จริงดีนะข้อสอบบางทีเขาจะ
มันจะจืดขึ้นใช่ไหมหลักการเดียวกันเราทำธนาคารน้ำดินเพื่อจะให้น้ำใต้ดินนั้นมันจืดลงแล้วก็ต้องมีการเติมน้ำจากบนดินลงไปข้างล่าง ถ้าที่ไหนที่ไม่มีการเติมน้ำบาดาลน้ำบนดินลงไปอย่างเงี้ยน้ำยังไงดูดลงมายังเค็มอยู่เหมือนเดิม นะนะครับเพราะฉะนั้น ใครที่มีพื้นที่น้ำเค็มเนี่ยแนะนำให้ทำธนาคารน้ำใต้ดินเลย เพราะเป็นเป็นการทำเจือจางให้น้ำจากเค็มเนี่ยให้มันค่อยๆจืดลงจืดลงจืดลงวันนั้นวันนี้ไปเรื่อยๆก็จะจืดลงไปเองนะครับเพราะฉะนั้นทำธนาคารน้ำใต้ดินไว้เนี่ยจะดีที่สุด เหมือนกับการเติมน้ำลงไป จากน้ำที่เป็นดินน้ำเค็มหรือน้ำเกลือเนี่ยมันก็ค่อยเจือจางลงให้มันท่านไปเรื่อยๆ มันจะจืดลงไปเรื่อยๆ ประมาณประมาณกึ่งกลาง คือพับกึ่งกลาง ถึงไหมถึงเท้าเราไหม อาจารย์ล็อกเลย
เจาะลงไป
ปัดเลย
มี
เปลืองอยู่ด้วยแล้วเนาะ มันฐาน
น้ำจะได้ไหลลง
มันจะทำตามหลักการทางวิทยาศาสตร์
โอ้ ฐานฐานนี่ก็สาม
เหมือนตอนเด็กหน่อยเองใส่ใส่ขวดนะเนาะพี่ก็เนาะเออ
ใส่หินใส่
ใช่ใช่ใช่เหมือนกรองน้ำใช่ใช่
การกรอง
ใช่ใช่
เดี๋ยวจะให้มันลื่นนะ เอาขั้วมา
มีจอบ
บอกจอบมาบอกจอบมาแล้ว คือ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  จำลองน้ำไหมเอาสายยางมาลองน้ำดูไหม
ใส่ยางเรา
ไปเรื่อยๆข้างๆกันได้ และอีกอย่างถ้าเป็นน้ำท่วมเนี่ยนะครับ มันก็จะ อ่า มันก็จะซึมลงในนี้ส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็จะไหลไปอีกส่วนหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับ แต่มันก็จะทำเป็นการชะลอน้ำไม่ให้มันท่วมพื้นที่ข้างล่างนะครับ เขาเรียกว่าเป็นการชาร์จ น้ำลงใต้พื้นดิน ชาร์จน้ำใต้พื้นดิน
นี่ไงมันมีท่ออยู่
มันจะได้เห็น
จับเวลา
ครับ เราจะเป็นการนะครับ ไม่ให้ไม่เห็นชายมันจะสวยมันจะดูสวยขึ้น